นี่ครับผม ต้นนี้น่าจะออกเยอะนะ เพราะว่าถ้ามันมีก้อนอยู่ข้างล่างนะ นี่ครับ แม่ก็เป็น
โชเฟอร์
โชเฟอร์คนขับรถให้นะฮะแต่มันสินักทั้ง เนี่ยครับเราก็เอาปืนไปด้วย
เอามือจะขึ้นลาดยาง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมลงกัน ไปไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ ที่สำคัญก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม NongYouTube นะครับ จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการหยอดน้ำกรดของผมนะครับอันนี้ก็เป็น น้ำกรดที่ผมผสมมาแล้วนะแล้วนี่ก็คือไม้คนไม่ใช่ไม้หยอดดิเดี๋ยวผมจะพาไปชมน้ำยางนะว่าเป็นยังไง และนี่ก็คือน้ำยางของเราครับ มันจะออกมาถ้าเรา เก็บไว้จนแบบว่ามันสายแล้วเราก็จะ ประมาณแบบว่าแดดออกเนี้ย เออ มันก็จะเป็นเหมือนเหนียวๆเหมือนหนังไก่นะฮะ เราก็จะกรีดตอนกลางคืนกันนะ ผมลองหยอดดูเฮ้ยเป็นหนังไก่แล้ว ดูดิ ไม่เข้าครับ ตัวนี้ก็ไม่มีน้ำยาง โอ้ย ดูฮะ โหน้ำยางแทบไม่ออกเลยนะ ดูผมก็จะคน อันนี้แบบยางมันไม่ออกนะครับถือว่าแบบ ได้ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะ นี่ฮะ และนี่ก็คือสวนยางรอบๆนะครับผม ที่ว่าแบบเราจะหยอดน้ำกรดไปนะ แม่ประมาณจักต้นนะ ประมาณจักต้น นี่ครับโอ้ ดูดิครับเพื่อนๆถ้ามันเหนียวเกินมันก็จะเป็นแบบเนี้ย คืออันนี้ มันตากแดดนานนะครับมันจะเหนียวเป็นหนังไก่เลย โอ้เกิน ยางติดหน้าอกเลย โอ้ย หยอดแต่เศร้า ครับเราไปกันต่อเลยครับ อ่านี่ก็คือเสด็จแม่นะฮะเป็นผู้ ถ่ายทำให้ดูนี่ครับหยอดลงแล้วก็คน อันนี้ก็คือขี้ยางที่มันเต็มกระโปรงแล้วครับ เขาก็จะหยิบขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็
คนต่อ
ไปต้นต่อไป สวนยางนี่ก็ประมาณพันกว่าต้นนะครับ
โอ้
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญ
ตัวละยอดไปข้างหน้า เร็วๆ
เว้ยเหนียว
มันแดดแล้วเนาะ ปลากระหกมิจะเสือ โอ้โอ้โอ้หาใส่เสียแล้วหนองก็ยังเห็ดทั้งสั้น ไม่ไข่มันละเลี่ยกินหัวอีกเลย
โอ้ ต้นไหนมันหลายๆเนี่ยเอิ้นคนนี้เด้อ
อันเดียวตัวนั้นเดียวสองตัวนั้น
จะได้แบบ ถ้าทำอย่างไรบ้าง
นั่นละยกไปหัน
นี่ครับ ต้นนี้ก็จะออกเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ นี่นะก็คือแบบ เต็มเลยครับมีดเดียวก็คือเต็มอ่ะ แล้วแล้ว มันก็จะต้องแบบ แกะยางไว้อย่างนี้นะแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะเอาลงได้เลยนะเราต้อง หยอดน้ำกรดลงไปก่อนแล้วก็ใส่ไปทีหลังแต่ว่าถ้ามัน ยังล้นเราก็หาไม้มาค้ำไว้นะฮะ อันดับแรกนะครับ หยอดเลยหยอดเลย อันดับแรกนะครับผมก็จะเทน้ำกรดลงก่อน สักประมาณ เหมือนเราปรุงใส่น้ำปลาครับ ประมาณนั้นแหละ โอ้เต็มเลยนะ ดูดิ แต่ผมให้มือผมเลอะ เยอะไม่ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไปจับโทรศัพท์อีก ไม่ได้นะฮะ ต้อง ใส่อีกนิดนึง ตอนแรกมันจะเหมือนกับนม พวกเอ่อเหมือนนมสดอะแต่พอเรา หยอดน้ำกรดลงไปมันก็จะเหมือนกับครีมนะครับเพื่อนๆมันก็จะข้นๆเหนียวๆเหมือนกับครีมประมาณ สิบถึงสิบห้านาที มันก็จะเริ่มเหนียวตัวแล้วก็ เป็นก้อนอยู่ในกระโปะนะครับกะลา เนี่ยฮะ ก็จะได้ที่แล้วก็จะเริ่มเหนียวนะฮะ แล้วพอถึงวันที่ประมาณ กลางเดือนหรือว่าวันที่เขานัดขายเราก็จะไปแกะไปขายนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณโลละสามสิบบาทนะครับ ยางแถวภาคบึงกาฬนะครับ ถ้าภาคใต้ก็จะจะประมาณห้าสิบกว่าบาท นี่เพื่อนๆดูดิ ผม จับลงแล้วก็ จับอันนี้ตั้งนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผมก็ต้องหาไม้มาเสียบไว้นะ เออเราไปต่อกันที่ต้นอื่นกันเลยดูดิยางติดหน้าอกผม แต่ข้อควรระวังนะครับ ถ้าเป็น เวลากลางคืนเพื่อนๆต้อง ใส่เสื้อหรือว่า แบบว่าต้องใส่รองเท้าบูท แบบกลางคืนมันจะมีพวกงูพวกตะขาบหรือว่าแมลงยุงอะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะ แต่ผมถอดเสื้อแล้วยุงก็มีบ้างนะ มันกลางวันไม่ค่อยมียุง ก็พอได้ครับ มันร้อนครับ เออ เพื่อนๆครับน้ำยางมันไม่ค่อยออกเลยครับผม แบบกรีดไปนี่เราแทบไม่ต้องหยอดเลยก็ได้นะ
วิธีคนน้ำกรด
เนี่ยฮะก็จะเป็นยางที่มันแกะออกนะฮะ เราก็จะอายัดใส่ตามหลังนะ
มีขี้ก้อน เอาใส่มีแต่น้ำยางเปล่า ต้นต่อไป
นี่นะครับอาจจะเป็นผมถือกล้องให้คุณแม่ ลูกเป็นคนถ่าย
อันนี้ขี้มัน จับยัดเข้าไปในถ้วย
เออหมดไหนถ่ายแกนะ ไปดูต้นต่อไปกันครับผมว่ามันจะออกเยอะไหม
ต้นนี้ออกนิดเดียว
ไม่ออกนะฮะ เห็นแต่แสงแดด
อันนี้
เราไปตามไปกันเลย ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ
โอ้ยเสร็จแล้วคุณพ่อหยอดเสร็จแล้วโอ้
โอ้ย นี่ครับ เดินก็จะปากทิ่มลงไป ทำไมเราไม่ระวัง เออ
มาเยอะ
นี่ครับผม ต้นนี้น่าจะออกเยอะนะ เพราะว่าถ้ามันมีก้อนอยู่ข้างล่างนะ นี่ครับผม การใส่ชุดก็จะป้องกัน
ยุงกัด
น้ำยางกระเด็นใส่เรานะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่มันก็จะติดขาติดขนเราฮะ
เป็นหน้าที่ยัด
เหนื่อยไหมคุณแม่
เหนื่อยจ้า ไม่เหนื่อยเท่าไรหรอก นี่
ป่ายางเราก็จะแบบตอนกลางวันก็จะร้อนๆหน่อยครับ เอาครับ มันเอา
มันร้อน
นี่ฮะ
คน
น้ำยางเราเออน้ำกรดเราก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะ
ตอนนี้เอา ที่เราเอาออกแล้วก็เอาจับ
นี่ฮะ ประมาณสิบถึงสิบห้าทีมันก็จะติดกันนะ
ยัดเข้าไป
ไปเราไปต้นต่อไปกัน
โอ้ย ไม่มีที่ยาง หมดไปโอ้ยอยากหมด
ยางสวนแม่ที่ว่าแกยากวะเนี่ย
เนี่ย
นี่นะครับผม ผมอุตส่าห์ถอดเสื้อไม่ใส่เสื้อนะให้ยุงกัดเออ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการหยอดน้ำกรดหรือว่าทำคลิปต่อไปนั่นเอง อ่าเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการหยอดน้ำกรดแบบมือ professional นะครับผมว่ามันต้องหยอดยังไง ปกติเขาจะหยอดช้าๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมจะสาธิตการหยอดให้ดูครับหยอดเร็วๆหยอดยังไง เราแบบนี้เลยนะ ปึ๊บแล้วเราก็แบบวิ่งหยอดเลยครับ นี่แบบนี้เลยครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับผม คือวันนี้บรรยากาศ เมฆไม่มีฝนนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้หยอดเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วข้างๆนี่ก็จะเป็นสวนยาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ตัดแล้วหญ้ามันก็จะขึ้นรกมากเลยนะ เอาละครับผมเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำงาน แบบนี้ หยอดน้ำกรดใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ กรีดยางอาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็อย่างเงี้ยครับชีวิตชาวสวน บรรยากาศสดชื่นครับผม ท้องฟ้าแจ่มใส <laughs> ไปครับผม
ไปขึ้นรถ
อันนี้เราก็ได้ฟืนแล้วก็แต่รถไม่วิ่งนะ <laughs> โอ้ย หนักทั้งทีละ นี่ครับผม โอ้ขานี้เสียวมากเลยนะ
ไป
แม่ก็เป็น
โชเฟอร์
โชเฟอร์คนขับรถให้นะฮะแต่มันสินักทั้ง เนี่ยครับเราก็เอาฟืนไปด้วย
เอามึงจะขึ้นลาดยาง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมลงกัน ไปไป ไม่ผมกลัวหลุมตรงนี้นะเออเดี๋ยวมันลงหลุม ไปแล้วครับผม ชิวๆครับผมทำงาน บ๊ายบาย